ฮัลโหล เออ เมื่อคืนที่คุยกันอะที่จะไปเที่ยวกลุ่มเราอะมันไปวันไหนวะ อาทิตย์หน้าใช่ป่ะ เอออาทิตย์หน้ากูไม่ติดนะกูได้อยู่ มึงอะได้ใช่ป่ะ เออ เฮ้ย ไอเกมมันติดเปล่ามึงไปคุยกับมันดิ เออ มันไปไงเห็นมันว่าไปงานบวชไม่ใช่เหรอวะ เออ เปลี่ยนใช่ไหมเดือนไหน เดือนหน้าเฮ้ยเดือนหน้ากูได้อยู่นะ มึงติดไง มึงไปไหนอะงานแต่ง เออ มึงติดไง เฮ้ย ปีหน้าเหรอ เฮ้ย ปีหน้ากูได้อยู่นะ ปีหน้าได้อยู่ แล้วมึงอะได้ใช่ป่ะ เออ มึงลองมาคุยกับกี้ก่อนปีหน้า เออ ดูว่ามันติดอะไรเปล่าอืมอีกห้าปีไหมห้าปีมึงติดอะไรป่ะห้าปีกูไม่ติด ฮะ มึงติดใช่ป่ะ อ๋อสิบปีแล้วกัน มึงติดป่ะ มึงติดอะไรไหมสิบปีอะเออ ไอ้ที่ไม่ต้องไปละ